สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ทรงนครการนาค่ะ แล้วก็
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฤทัย ประทุมทองค่ะ อาจารย์ทั้งสองนะคะ มาจากสาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ
ค่ะ ซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบการสอนในรายวิชาการออกแบบแผนบทเรียนเพื่อจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งรายละเอียดนะคะของรายวิชานี้ก็จะประกอบด้วยเนื้อหาสาระเนี่ยจำนวน หก เรื่องด้วยกันนะคะ โดยเรื่องแรกเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันคะครูฤทัย
ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ก็จะพูดถึงความรู้พื้นฐานการออกแบบแผนบทเรียน ซึ่งก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับความหมายของการเรียนรู้ระดับพฤติกรรมบุคคล เทคนิคและวิธีการจัดการเรียนการสอนค่ะ และเรื่องต่อมาล่ะคะ
อ่าเรื่องต่อมานะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของวิธีในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะนำเสนอวิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ เอ็ม ไอ เอ พี หรือที่เราเรียกว่าวิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบเนียบนั่นเองค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเสนอเทคนิคนะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ ที่สอดรับกับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
การนำเทคนิค Game Based Learning นะคะเทคนิคเกม
ค่ะ
Gamification นะคะหรือว่าจะเป็นการใช้เว็บแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่จะนำมาใช้จัดการเรียนการสอนนะคะ
ค่ะ
ในแต่ละขั้นตอนนะคะ ของการสอนรูปแบบเมียบนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ ที่จะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของการจัดทำแผนบทเรียนนะคะ โดยเราจะพูดถึงองค์ประกอบและก็การเขียนรายละเอียดของแต่ละองค์ประกอบของแผนบทเรียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในเรื่องแรกกันเลยค่ะ